คือท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมขอเปิดคลิปแปลกหน่อยละกัน ปกติจะยืน act ที่หน้าล็อบบี้ใช่ไหมล่ะ นั่งปีศาจกินลมชมวิว เปิดคลิปกันหน่อยดีกว่า เอาละเข้าเรื่อง คือมันก็มีพี่ชายท่านหนึ่งหรือสองท่านอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่พี่เขาก็บอกประมาณว่า เฮ้ย กูเห็นมึงเล่นแต่ปืนไกลว่ะไหนมึงลองเล่นปืนใกล้อย่าง MP40 ให้กูหน่อย ดิอะไรประมาณนั้น แต่ในเมนสุภาพกว่านี้เยอะครับ ผมเอามาปั่นเฉยๆนั่นแหละครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาใช้ MP40 ทั้งเกม แต่ผมก็ยังสองจิตสองใจ จะใช้ skin ไหนดี จะเป็น skin นี้ที่เพิ่งได้มาใหม่ หรือจะใช้ MP40 บองหลาที่อยู่กับเรามาเป็นเวลานานดี หลังจากที่ผมได้ตีลังกาคิดมาเป็นเวลาสักพัก ผมก็ได้จับ MP บองหลาขึ้นมาเล่น เอาละลุย ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นในหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่าผมนี่ไม่ค่อยชอบเล่นระยะประชิดสักเท่าไหร่ ไม่ถนัดนั่นคือประเด็นแรก แต่ที่แน่ ๆ กูแหลกไอสัตว์ มันจึงเป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยเข้าใกล้คนนะครับ แต่มี challenge มาแบบนี้ก็ต้องจัดสักหน่อย แต่จะสู้ได้ไหม อันนี้ก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน ไม่ลองไม่รู้ ต้องบู๊อย่างเดียว เอาละลุย ซึ่งเกมนี้ผมก็ได้มาลงที่เมืองคาตู คือผมก็ต้องการลงเมืองที่คนอยู่ไม่เยอะ ไม่งั้นอาจจะเจอส้นตีนก่อนเจอ MP ก็เป็นได้ แต่ช่วงแรกๆผมก็ขอเก็บของชำร่วยไว้ป้องกันตัวหน่อยละกัน ก็กลัวจะเจอ MP อะซึ่งมันก็หาไม่ยากหรอกครับ แป๊บๆก็เจอละ และแล้วผมก็มาเจอเขาแล้วฮะ เอาละได้เวลาฮีโร่ไป ซึ่งวิ่งมาไม่เท่าไหร่ผมก็ได้ยินเสียงเท้าแล้วฮะ จากนั้นผมก็ได้เปิดฉากโดดปาดกาดยิงจนนายคนที่ว่านี่ถึงกับหน้าทิ่มพื้นกันเลยทีเดียว สวย แต่ดูเหมือนจะมีอีกตัวสะกิดผมมาจากบ้านเขียว ผมที่เหลียวไปดูก็พบว่าเขากำลังสู้กันอย่างเมามันเลยฮะ ผมเลยทำการพุ่งเข้าไปใกล้ๆ ก่อนจะทำการลั่นไกใส่ไอเวรเสื้อม่วงกางเกงส้มจมอเวจีไปหนึ่ง ซึ่งอีกตัวผมก็ได้ยินแต่เสียงพุ่งแล้วพุ่งอีก ดูเหมือนเขาอยากจะหนีสุดขีดเลยนะครับผมคิดว่า แต่ก็อย่าหวังว่าจะรอด จากนั้นผมก็ได้ออกวิ่งตาม ซึ่งก็เห็นเขาอยู่ในระยะที่กระสุนผมไม่น่าไปถึง เลยวิ่งตามไปอีกนิดนึง จากนั้นก็ได้พุ่งใส่ไปหนึ่งทีก่อนจะงัด MP ขึ้นมาปิดงานในที่สุดหมดตี้ฮะ สวย และก็เก็บของ จากนั้นผมก็ได้ออกวิ่งต่อ และการที่เราเล่นปืนชาร์จก็ต้องพยายามหาที่กำบังอยู่เสมอนะครับ อย่าเสลอวิ่งโล่งๆ เดี๋ยวโล่งๆเข้าใจนะไอ้สัสแต่ใครมันจะเล่นแบบผมอะนั่นน่ะสิครับ แต่ก็ช่างมัน ไปต่อ และผมก็วิ่งจนมาถึงบีมาซากิ ซึ่งก็มาเจอนักรบเสื้อเหลืองที่เก็บของอย่างเชื่องช้า และดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งเข้าไปบ้านไม้แล้วนะครับ แน่นอนว่าผมต้องตาม และเข้าระยะยิง จากนั้นผมก็ได้ใช้ MP ซัดไปก่อนหนึ่งชุด ก่อนจะหยุดและพุ่งใส่ตามด้วยใช้กระสุนที่เหลือทำเขาลงไปนอนกับเสื่อในที่สุด สวย และผมก็ได้ออกวิ่งต่อ ซึ่งผมก็ว่าจะวิ่งไปเรื่อย จนกระทั่งนายคนนี้โผล่มา ด้วยความตกใจนี่ซัดเขาจมพสุธาไปแล้วฮะ เอาเรื่อง แต่ก็ไปต่อ ซึ่งผมก็วิ่งจนมาถึงเมืองพีคแต่เมืองนี้ก็ยังไม่มีวี่แววของมนุษย์ จนในที่สุดมันก็มีคนสะกิดผมมาแล้วฮะ บอกเลยว่า แกไม่รอดแน่ ฮะ เข้าสู่เกมถัดมา ผมขอแก้มือนะครับท่านผู้ชม แม่ง ให้ผมเม็ดเดียวเลยไอ้ชิบหาย คือถ้าสะกิดนิดหน่อยๆก็พอจะได้สวนอยู่ไง แต่ดูมันทำขวดแต่เกมนี้แหละ มันก็ต้องเป็นของผม เอาละลุย และเกมนี้ผมก็ได้เลือกมาลงที่เมืองหิมะตก ก็ตั้งใจจะมาฟาร์มหา MP เหมือนตาที่แล้วนั่นแหละครับ แต่ดูเหมือนจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาลงกับผมด้วย และลงเมืองเดียวกันไม่ว่าเสือกมาลงตรงหน้ากูไอชิบหาย วิ่งสิครับรอเฮียซึ่งผมก็ได้เข้ามาหาอาวุธเพื่อป้องกันตัว แต่ก็เอาไว้ขู่เฉยๆฮะ จากนั้นผมก็ได้ใช้บังตอฟันแล้วฟันอีกฟันไม่พักฟันไม่หยุดจนในที่สุดมันก็ตก ไม่ตายฮะ และผมที่โดนสะกิดนิดๆหน่อยๆเลยได้มาพันยาข้างใน พร้อมกับหา MP ภายในตัว ซึ่งผมก็เหลือบไปเห็นมันพอดี แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เอาละลุย แต่ฟังจากเสียงเท้านี่ดูท่าไม่น่าจะมีตัวเดียวนะครับ และหลังจากที่ผมวิ่งดูลาดเหลาสักพักก็พบว่าเขาพกเพื่อนมาด้วยฮะ ซึ่งการที่จะเอาเขาลงง่ายๆ ก็ต้องเก็บทีละตัวจากนั้นผมก็ได้ย่อง และก็ย่องก่อนจะลั่นไก MP ไปหนึ่งทีตามด้วยพุ่งใส่ไล่บี้แบบไม่มีอะไรกันนายคนนั้นถึงกับหน้าขมำกันเลยทีเดียวแต่ในวินาทีที่ผมจะซ้ำมันก็มีพุ่มไม้ปรากฏกายขึ้นมาก่อนจะกลายร่างเป็นมนุษย์ตามด้วยประเคนบาทาให้ผมไม่ยั้งซึ่งฝ่ายผมที่ไม่ยอมก็ได้ยึกยึกยักยักและตอบกลับด้วยกระสุนจนเขาตัวพรุนเป็นรังผึ้งในที่สุดจากนั้นก็ซ้ำและเก็บของและก็ไปต่อซึ่งผมก็มาซื้อเกราะจากร้านค้าและก็ฟาร์มหากระสุนนิดหน่อยก็อยากจะได้สัก800นั่นแหละแต่ผมกลับได้มาแค่นี้เองและผมก็วิ่งมาเจอกับเครื่องดีดที่ดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยของคนโดดซึ่งผมก็ได้ดีดตามไปและเราก็มาโผล่ที่ค่ายทหารจากนั้นผมก็ได้ทำการวิ่งหาคนสักพักและก็ไม่นานนักผมก็เจอเขาแล้วฮะดูเหมือนว่าเขากำลังจะทำอะไรสักอย่างอยู่ผมที่รู้ว่าเขาไม่เห็นผมก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมเข้าไปใกล้ๆกะจะทำเขาเป็นกล่องนั่นแหละแต่เมื่อมาถึงกับพบว่าเขาแปลงร่างเป็นพุ่มหญ้าและถอยไปถึงนู่นและไม่รู้จะถอยไปทำขวดจากนั้นผมก็ได้ปาแฟตฟีสกิดไปก่อนก่อนจะ speed เข้าประชิดตามด้วยใช้ MP40 ทำเขาขิดในที่สุดสวยจากนั้นก็สับหัวแตกและก็ไปต่อซึ่งผมก็ได้วิ่งเข้าวงมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอคนเมื่อไหร่แต่ไม่ทันไรร่างหญิงสาวปริศนาก็ปรากฏกายขึ้นมาแล้วฮะวิ่งสบายใจเฉิบเลยแต่จะรู้ไหมว่าวาระสุดท้ายแกมาถึงแล้วจากนั้นผมก็ได้สาดกระสุน MP ไปหนึ่งทีกะจะทำเขาขิดแต่กระสุนที่โดนกลับน้อยนิดซะเหลือเกินซึ่งก็ยังดีที่แก้ตัวโดยการลั่นไกครั้งที่2บอกเลยว่าเจ็บจัดดูมันว่าเขาจะตัดสินใจแอบอยู่ใน ice wall ผมเลยได้รอจังหวะให้ระเบิดกัดก่อนมันทำลายจากนั้นก็ได้ลั่นไกใส่อีกรอบก่อนจะปัก ice wall ต่อด้วยการพุ่งสร้างความสับสนและก็ทำเขาไร้ตัวตนใน map นี้ลงไปจากนั้นก็สับหัวไปต่อและแล้วผมก็วิ่งจนมาเจอมนุษย์จนได้ดูเหมือนเขาจะเป็นน้องเคลลี่นะครับและคือไม่เห็นผมด้วยนะจากนั้นผมก็ค่อยๆเดินเข้าไปชิดทีละนิดทีละหน่อยจากนั้นก็ได้พุ่งใส่แต่ดูเหมือนจะไม่ไปแต่ก็สามารถซัดเขาหน้าขมำลงไปเรียบร้อยแล้วฮะสวยและผมก็ได้เพิ่มมาอีก1 kill จากนั้นผมก็ได้เข้าไปซุ่มดูพ่อหนุ่มคนนั้นที่อยู่หลังต้นไม้ใจจริงก็อยากเดินเข้าใส่นั่นแหละแต่ปลอดภัยไว้ก่อนฮะกลัวว่าจะมีตัวเสือกและดูเหมือนจะมีตัวมานะครับผมได้ยินจากเสียงเท้าจากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งไปดูฮะกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์คือไม่ใช่ว่าผมจะสู้ไม่ไหวนะครับอันที่จริงคือกูสู้ไม่ไหวนั่นแหละแต่ผมก็ยิงได้นะแต่แค่อันดับไม่สวยแค่นั้นเองคือบางตาผมก็ลงไปหาจังหวะยิงแต่ดูเหมือนจะทำได้แค่นั้นนะครับเก็บอันดับสวยๆไม่ได้เลยต้องขอติดท่านผู้ชมไว้ก่อนละกันขอไป up skill play เพิ่มอีกเยอะเลยฮะเดี๋ยวมาแก้มือในอนาคตครับผมแต่ตอนนี้ผมทนไม่ไหวละแม่งยิงกูจังเห็นว่ากูไม่มีปืนไกลอ่ะเพราะงั้นผมขอเปลี่ยนภารกิจกระทันหันขอเปลี่ยนเป็นลงได้2ปืนไหนเล่น2ปืนนั้นทั้งเกมไปกูขอระบายหน่อยเถอะไอ้สัตว์และเกมนี้ผมก็ได้มุ่งตรงมาลงที่เทอร์ไบและดูเหมือนผมจะเห็นอะไรแดงๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรนะแต่ไม่บันเทิงก็บรรลัยไอ้จังหวะเนี่ยและมันก็คือ FAMAS ฮะและผมที่ได้ปืนมาหมาดๆก็ได้เปิดฉากซัดกับไอ้ตัวในบ้านแล้วก็สามารถทำเขาคานลงไปได้และดูเหมือนอีกปืนที่ผมจะได้ใช้ก็คือซองควงฮะสวยและดูเหมือนตอนนี้จะมีตัวเข้าประชิดผมที่ไม่อยากขิดก็พยายามยื้อชีวิตจนถึงขีดสุดก่อนจะทนไม่ไหวและพุ่งไปที่อื่นเพื่อสร้างการเล่นใหม่และโถมผมแล้วไงจากนั้นผมก็ได้ใช้ FAMAS ดักยิงจนนายคนแรกนี่หน้าแหกไปแล้วหนึ่งซึ่งมันก็มีอีกตัวที่จะเข้าประชิดแน่นอนว่าขิดลงไปทั้งคู่ฮะสวยจากนั้นผมก็ได้ซ้ำไอ้มนุษย์2ตัวก่อนจะวิ่งมั่วๆหาของนิดหน่อยและก็มาเจอไอ้หอยนี่ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์การรบก็สลบกลายเป็นศพไปกดเกมใหม่ที่หน้าล็อบบี้ซะนะไอ้สัตว์นี่ กูขอเอาคืนหน่อยเถอะเกมที่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นระดับไหน แต่แม่งใส่กูยับเลยชิบหาย แต่เกมนี้แหละมันก็ต้องเป็นของผม เอาละลุยจากนั้นผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เมืองข้างๆ ก็จะพบกับทางด้านนายคนนั้นที่กำลังฟาร์ม ผมนี่ไม่สนส่งกระสุนให้ด้วยความเร็วแสง ตามด้วยใช้แผนเดินลอยแล้วก็ล่อสุดหล่อคนนั้นหน้าขมำลงไป จากนั้นผมก็ได้วิ่งวนซ้าย ยังไม่ไปเก็บของเพราะว่าเรามา1-4ตี้เขาอาจจะอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ และแล้วก็โผล่มาแล้วไง แล้วเก็บของเพลินเลยฮะ ก่อนหน้าขมำลงไปอีกคนซะนะอีเวนจากนั้นก็เก็บของจนในที่สุดวิญญาณอาฆาตที่ดับอนาถลงไปเมื่อกี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งผมก็ได้หันปากกระบอกปืนใส่พร้อมลั่นไกนะครับ แต่ว่าไม่โดน และจู่โจมผมแล้วไง ก็ไปดีซะนะอีเวนสวย หมดไปอีกหนึ่งตี้ฮะ ไปต่อ ซึ่งผมก็ได้มุ่งหน้าสับขาจนกล้ามเนื้อล้าเข้าวงมาเรื่อยๆ จนสายตาอันเฉียบแหลมผมก็ได้เหลือบไปเห็นอีหนูเวนคนนั้นที่น่าจะวิ่งไปไหนก็ช่างแม่งอะแต่ว่าหน้าขมำลงไปเรียบร้อยแล้วฮะ และผมก็ได้ไปสะกิดไอ้มนุษย์ฝั่งขวาไปอีกน้อยนิดก่อนจะวิ่งเข้าไปชิดน้องคนนั้นเพื่อจะไปซ้ำแต่มันก็ดันมีตัวผมมาอีกก็ติดปีกบินไปเป็นท่านผู้ชมซะนะไอ้เวนจากนั้นก็เก็บของและในจังหวะที่ผมกำลังจะวิ่งออกจากที่นี่นั้น มันก็ได้ปรากฏเสียงของกระสุนปริศนาขึ้นมา และไม่ทันไรน้องโมโคกับน้องโซเนียก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วฮะ ซึ่งก็ตามภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็น จะกลายเป็นกล่องแล้วฮะ เพราะว่าหน้าเขามันลงไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมก็ได้วิ่งไล่ไอ้ผู้เหลือรอดจากบ้านไม้เมื่อกี้ ซึ่งตอนนี้นี่หายไปไหนเราก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนในโดนจะมีคนรอต้อนรับเราในอนาคตอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ตำแหน่งผมไม่ปรากฏใน map เลยเลือกที่จะทำลายมัน จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาสิงมุมนี้สักพักใหญ่ๆ ก็คิดว่าน่าจะมีคนอยู่บนไอ้โลโบยักษ์ข้างหน้าผมด้วย จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาสิงหลังหิน ก็จะทำการยืนยิงฟรีๆ จนพ่อหนุ่มคนนี้นี่ไปดีละหนึ่ง ซึ่งไม่ทันไรไอ้มนุษย์คิวฟรีก็ปรากฏกายขึ้นมาอีกคน ก็จมเอาเวจีลงไปซะนะไอ้เวนจากนั้นผมก็ได้หันขึ้นไปซัดไอ้ตัวข้างบน ก็จะหันลงมาซัดไอ้ตัวข้างล่าง แต่ดูเหมือนว่าจะได้ kill แค่จากตัวล่าง ส่วนตัวบนไม่ได้แอมไอ้สัตว์ และผมก็ได้หันขึ้นไปซัดไอ้ตัวข้างบนอีกครั้ง คือยิงดาวไม่พัก โดนซัดไม่หยุดจนกระสุนผมจะหมดมันก็ไม่เป็นศพลงไปสักที อะไรประมาณนั้น จนในที่สุดผมก็พบช่องโหว่ก็ไปโผล่ที่โลกหน้าซะนะไอ้สัตว์และดูเหมือนว่าผมจะเห็นคนนั่งเนียนอยู่ตรงนั้น เลยส่งกระสุนเข้าไปดับฝันทำเขาหน้าขมำลงไปชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้วฮะ แล้วมีตัวยืนนิ่งไง ก็ลงไปกลิ้งกับพื้นซะนะไอ้เวนฮะ ชนะแล้วเหรอ เฮ้ย สักทีเหอะไอ้สัตว์โดนยำมาตั้งนานให้กูพังงาดบ้างไอ้เวนและต้องขออภัยที่คลิปนี้ไม่เป็น MP40 ทั้งคลิปนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้า ว่าผมขอไป up skill เพิ่มก่อนละกัน ยังไงก็ไว้เจอกันในอนาคตครับผมสำหรับ MP40 เกมท้ายนี่เป็นเกมที่ผมอยากระบายเฉยๆนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกัน และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนว่าต้องคอมเมนต์ด้วย อย่าเม้นควยก็พอ เอาเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อะไรเซตแลมพงแรมเพจอะไร เจอกูแน่แหละ ไป